โดเรมีฟาโซลาทีโด
Let's go. มาแล้วลูกจ้าชุด
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกสิเดชสวัสดี เลขที่หนึ่งครับ เป็นสมาชิกของกลุ่มหนึ่งครับมหนึ่งทับสองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนารกรในรักษาอยู่ชั้นม หนึ่งทับสอง เลขที่หก อยู่กลุ่มหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธิพัฒน์ ลีสุวรรณ เลขที่แปดอยู่ชั้นหนึ่งทับสองเป็นสมาชิกของกลุ่มหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชยดาวรรณพงษ์ เลขที่ สิบห้า สมาชิกกลุ่มหนึ่งห้องมหนึ่งทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง Duangkamon Pookprang เลขที่ สิบเก้า สมาชิกกลุ่มหนึ่ง ห้องมหนึ่งทับสองค่ะ
หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนู
แผนภูมิรูปภาพคือแผนภูมิที่ใช้รูปภาพในการนำเสนอข้อมูล ซึ่งหนึ่งรูปภาพสามารถแสดงจำนวนข้อมูลเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ
มาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล แต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไง ใส่เลย
ข้อดี เล่าเรื่องได้ดีกว่า ทำให้ข้อมูลที่นำเสนอมีคุณค่ามากขึ้น ช่วยสื่อสารข้อมูลได้เร็วขึ้น ข้อเสียในกรณีที่รูปภาพไม่เต็มรูป จะวาดรูปได้ยาก ตัวเลขอาจคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงได้
โกโกวาคิมิซึนี่ดา
แผนภูมิรูปภาพที่เราจะเสนอในวันนี้คือแผนภูมิรูปภาพแสดงเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ที่นักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนศรีราชาใช้งานเราทำการสำรวจนักเรียนชั้นม หนึ่ง จำนวน สองร้อยสี่สิบสี่ คน
โกโกวาชุดโกโกวา
โดยแผนภูมิรูปภาพนี้เรากำหนดให้รูปคนหนึ่งภาพแทนจำนวนนักเรียนหกคน โดยสีเขียวแทนเครือข่าย เอ ไอ เอส สีน้ำเงินแทนเครือข่าย ดี แทค สีแดงแทนเครือข่าย ทรูมูฟ เอส สีเหลืองแทนเครือข่าย ที โอ ที สีส้มแทนเครือข่ายอื่นๆ
คิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดะให้หนูนะคะ
<laughs>
จากการสำรวจนักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนศรีราชา จำนวน สองร้อยสี่สิบสี่ คน เครือข่าย เอ ไอ เอส มีผู้ใช้ เก้าสิบสาม คน เครือข่าย ดี แท็ก มีผู้ใช้ สี่สิบสอง คน เครือข่าย ทรูมูฟ เอช มี หนึ่งร้อย สาม คน เครือข่าย ที โอ ที ไม่มีผู้ใช้เลย เครือข่ายอื่นๆ มีผู้ใช้ หก คนค่ะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุด
รูปภาพที่เราจะเสนอในวันนี้คือแผนภูมิรูปภาพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกสิเดชสวัสดี อยู่ชั้นม หนึ่งทับสองอ่ะ เออเออไม่ต้อง
ที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
จากการสำรวจ นักเรียนม หนึ่งโรงเรียนศรีราชาไม่ได้
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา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  โกโกวาคิมิซึนี่ดา ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ